เอ็นดูพี่ฮุน winner จริงๆนะคะไลฟ์ไลฟ์อยู่ค่ะ ก็ร้อง Happy Birthday นะให้กับน้องลิซ่าขึ้นมาเลยนะคะ ก็พี่น้องตึกดำค่ะเขาน่ารักกันจริงๆนะคะ ประกาศผ่านสื่อกันไปเลยค่ะ ว่าวันนี้ค่ะวันเกิดของน้องลิซ่านะ ก็คลิปนี้ค่ะจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าผู้ใหญ่ก็รักหลงนะน้องลิซ่ามากๆนะคะ เนื่องในโอกาสวันเกิดแบบนี้นะคะ ก็เห็นนะคะมีผู้บริหารของ Bvlgari ค่ะ ต่างก็ตบเท้ากันออกมา Happy Birthday ให้กับลูกสาวแล้วด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อเจซีบาร์บี้นะคะ หรือว่าคุณเลริโอกาวาซ่าค่ะ ก็มาอัปเดต Happy Birthday ให้กับน้องลิซ่ากันไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าไล่ๆดูนะ Account ที่เป็น Official นะคะ หรือว่า Account ใหญ่ๆ ที่ Verify แล้วทั่วโลกเนี่ย ต่างก็พร้อมใจกันมานะ Happy Birthday ให้กับเธอนะคะกันหมดเลยนะคะ เรียกว่ามากันแบบพร้อมเพรียงค่ะ แล้วก็ทุกแขนงสาขานะ ทั้งสายดนตรีนะคะ สายโซเชียล สายแฟชั่นค่ะ รวมถึงเพื่อนในวงการต่างๆนะ ต่างก็มากันแบบพร้อมเพรียงค่ะ แล้วก็นะคะ เห็นพวกเขาเนี่ยเอ็นดูน้องลิซ่าแบบนี้นะ ต้องบอกว่าก็ชื่นใจมากๆนะคะ แต่ก็มีเรื่องเดียวค่ะที่หัวจะปวดอยู่หน่อยๆนะคะ เห็นว่ามีข่าวลือค่ะว่าน้องลิซ่านะบินกลับเกาหลีไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็ตอนนี้ก็ชักไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือจะกลับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แต่ก็มีข่าวลือเมื่อคืนเนี่ยหนาหูนะคะ ว่าเธอค่ะบินกลับด้วย private jet ไปแล้วนะคะ พร้อมกับเมื่อเช้านี้ค่ะก็เห็นคุณก้อยค่ะญาติสนิทของเธอค่ะ มีการมาอัปเดตรูปภาพรูปนี้นะคะ ลงใน ไอ จี ด้วยเหมือนกันค่ะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นนะคะ เขียนเป็นภาษาเกาหลีค่ะ ว่าสวัสดีนะคะโอ้อันนี้ก็งงไปสิคะ เป็นรูปเก่านะเล่าใหม่นะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยบินไปอยู่ที่เกาหลีแล้วก็ไม่อาจจะทราบได้นะคะ เพราะว่าเห็นมีคล้ายๆกับเพื่อนของเธอนะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันนะคะว่าเที่ยวให้สนุกนะคะ เอาเป็นว่าค่ะเรื่องของน้องลิซ่าเนี่ยกลับเกาหลีแล้วหรือยังนะคะ คงจะต้องตามดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ รอภาพนะมายืนยันก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะไม่มีใครกล้า confirm นะคะอ่ะก็เอาเป็นว่าค่ะมีความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า